ขั้นตอนแรกก็เอากระดาษมา1แผ่น วิธีการทำเสียงบั้งโบ๊ะนะครับผม เอามาแล้วก็พับ ให้เป็นจุดศูนย์กลาง เอาออก ดึงหัวมุม พับเข้ามาตรงที่จุดศูนย์กลางทั้งสองฝั่ง แล้วก็รีดให้มันเรียบหน่อยนะครับผม แล้วก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งมา ทำเหมือนเดิมอีกเช่นเคย รีดให้เนียน รีดให้เรียบครับผม แล้วก็หั่นเข้าตัวมา แล้วก็พับ รีดให้เรียบอีกเช่นเคย รีดให้เรียบมากๆ มันก็จะดังเสียง ดังมากกว่านะทุกคน ในลักษณะแบบนี้เราก็พับ จากมุมลงมาเข้าตัวแล้วครับผม ไปถึงจุดศูนย์กลางครับผม อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันเลย แล้วก็รีดทั้งสองด้านให้เรียบอีกเช่นเคยครับผม เสียงจะได้ยิ่งดังขึ้นนะทุกคน ปกติพี่แม็กจะใช้กระดาษ A4 นะ แต่พอดีพี่แม็กกักตัวอยู่เลยไม่ได้ออกไปซื้อ ก็ใช้นี่แค่ขัดไปก่อนนะครับผม จากนี้เราก็พับ เข้าหาตัวเองครับผม การเป็นอันเสร็จสิ้น จากนี้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่แม็กด้วยนะครับผม